สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ก็มีเมนูการทำขนมปังนะครับ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คือเมนูขนมปังไส้กรอกชีสนะครับ เป็นวิธีการทำที่ง่าย ๆนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปทำกันได้นะครับ
สำหรับส่วนผสมนะครับก็จะมีชีสนะครับมอสซาเรลล่าชีสนะครับแล้วก็จะมี ไส้กรอกนะครับ แล้วก็มีมายองเนสนะครับ3ส่วนนี้ก็จะเป็น หน้าขนมปังนะครับแล้วก็จะมีส่วนของตัวขนมปังนะครับก็จะมีขนมปังมีนมนะครับมีเนยนะครับมีเกลือมียีสต์นะครับแล้วก็มีไข่ไก่นะครับ สัดส่วนทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมก็ จะ เขียนไว้ใต้คลิปนะครับให้เพื่อนๆไปตามดูกันได้นะครับ หลังจากที่เราชั่งส่วนผสมทุกอย่างครบแล้วนะครับเราก็มา เริ่ม ทำการตีกันเลยนะครับ เราก็เทส่วนผสมที่เป็นส่วนผสมแห้งนะครับลงไปรวมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งเป็นยีสต์เป็นเกลือเป็น น้ำตาลนะครับผสมรวมกันนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยของเหลวนะครับ ตีไปสักพักหนึ่งนะครับ ส่วนของเหลวเราใส่ไปแล้วนะครับก็จะเหลือส่วนของเนยนะครับเนยก็จะใส่ ตอนสุดท้ายนะครับแล้วเพื่อนก็ตีเครื่องไปเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่ม จาก speed ที่1นะครับก็จะเป็น speed ที่2นะครับ ในช่วงเวลาของการตีตอนนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ 20-25 นาทีนะครับ เพื่อนๆก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าขนมปังจะเริ่มไม่ติดหม้อนะครับ แล้วก็ได้เวลานะครับเราก็ทำการเช็คขนมปังนะครับให้เป็นเนื้อฟิล์มนะครับ จากนั้นก็เราก็จะ สามารถ นำขนมปังนะครับมาขึ้นรูปนะครับมาพักแป้งแล้วก็ขึ้นรูปนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าขึงเป็นฟิล์มนะครับก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับแล้วก็นำแป้งไปหมักได้เลยนะครับไปพักแป้งอีกสักประมาณ 20-30 นาทีนะครับให้แป้ง ขึ้นนะครับเสร็จแล้วเราก็นำไปแบ่งแป้งนะครับตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็ ขึ้นรูปแล้วก็ ใส่หน้าขนมปังแล้วก็เราก็จะทำการอบต่อไปนะครับ ในส่วนของการหมักแป้งนะครับเพื่อนๆก็ต้องปั้นแป้งนะครับให้เป็นก้อนกลมๆนะครับ ปั้นแป้งให้เป็นก้อนกลมๆนะครับ แน่นๆนะครับ แล้วก็ใส่ไว้ที่ อ่างผสมนะครับหรือโบใบใหญ่นะครับแล้วก็ปิดนะครับ หลังจากที่แป้งขึ้นนะครับเป็น2เท่าแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการ ไล่ลมนะครับเสร็จแล้วก็ จะแบ่งแป้งนะครับในการขึ้นรูปนะครับ สูตรนี้นะครับสูตรนี้ผมก็จะแบ่งแป้งนะครับ ให้เป็น สัดส่วนของ60กรัมนะครับ เท่าๆกันนะครับ พอหลังจากแบ่งแป้ง ให้60กรัมนะครับ เพื่อนๆก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะครับพักไว้อีกสักประมาณ15นาทีนะครับ แล้วเราก็จะ มาทำการขึ้นรูปนะครับแล้วก็ รอให้ขนมปังขึ้นแล้วก็ใส่ไส้กรอกในขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากปั้นแป้งเป็นก้อนเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ เอาฟิล์มนะครับหรือผ้าขาวบางนะครับหรือผ้าหนาๆนะครับมาคลุมไว้นะครับสักพักหนึ่งเราก็จะมาทำการขึ้นรูปนะครับ เราจะปั้นแป้งขนมปังนะครับเป็นแท่งยาวๆนะครับ เราก็จะใช้ที่รีดนะครับ รีดไล่ลมไล่อากาศนะครับเสร็จแล้วก็ ปั้น แป้งขนมปังนะครับขึ้นรูปให้เป็น แท่งยาวๆนะครับในความยาวเท่ากับ ไส้กรอกนะครับที่เตรียมมาแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นไส้กรอกที่มีความยาวนะครับ เท่ากับ แป้งขนมปังนะครับ เรา สามารถที่จะ แบ่งได้นะครับถ้าไส้กรอกของเพื่อนๆนะครับ ที่ซื้อมานะครับมันสั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถแบ่งแป้งให้น้อยลง นะครับได้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆปั้นเสร็จแล้วนะครับก็ วาง แป้งขนมปังนะครับ ไว้ที่ถาดอบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีเป็นซิลิโคนก็ ไม่ต้องทาเนยนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่มีซิลิโคนนะครับก็ใช้ถาดธรรมดานะครับแล้วก็ทาเนยขาวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมในส่วนของไส้กรอกนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ท่านไหนนะครับ ใส่ไส้กรอกนะครับ ไม่ต้องผ่าแบบผมก็ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่จะทำขายนะครับก็สามารถที่จะแบ่งได้ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าต้นทุนเราจะได้ถูกลงนะครับ ถ้าทำกินเองก็ไม่ต้องนะครับใส่เป็นแท่งไปเลยนะครับ หลังจากที่ขนมปังขึ้นแล้ว นะครับเราก็ จะนำไส้กรอกนะครับมา วางที่หน้าขนมปังนะครับเพื่อนๆก็ กดขนมปังลงนะครับให้ มีรอยแยกตรงกลางนะครับเพื่อที่จะกดไส้กรอกเพื่อที่จะวางไส้กรอกลงไปตรงกลางนะครับ เพื่อนก็ใช้ที่ตัดแป้งก็ได้นะครับกดลงไปเลยนะครับ หลังจากกดแล้วนะครับเพื่อนก็วางไส้กรอกลงไปเลยนะครับกดลงไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวแป้งขนมปังเจ็บนะครับกดลงไปเลย ให้ ก้อนแป้งให้ไส้กรอกอยู่ติดกับพื้นเลยนะครับกดให้ติดกับพื้นไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ทาไข่นะครับจะเป็นไข่แดงผสมน้ำนะครับผสมน้ำเปล่าหรือผสมนมก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็ทาให้ทั่วเลยนะครับทาให้ทั่วแป้งขนมปังนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ใช้ มายองเนสนะครับ มายองเนส ใส่ กรวยกระดาษนะครับหรือถุงพลาสติกก็ได้นะครับตัดเป็นรูเล็กๆนะครับแล้วก็บีบนะครับ บีบ บริเวณหน้าขนมปังนะครับ จากนั้นเราก็มาโรยชีสมอสซาเรลล่าชีสนะครับ เพื่อนๆก็โรยตามความชอบเลยนะครับถ้าทำกินเองเราสามารถใส่ได้เต็มที่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆทำขายก็ใส่พอประมาณนะครับแล้วก็ สัดส่วนที่พอเหมาะนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับโรยชีสนะครับมอสซาเรลล่าชีสเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาอบที่อุณหภูมิ175องศานะครับเป็นเวลา 15-20 นาทีนะครับเราก็จะได้ไส้กรอกชีสที่น่ารับประทานนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมลองทำกันดูนะครับ